บรรพชนเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่ผ่านมา มีเจตนาสร้างมหานครเมืองโบราณหนองหารหลวง ให้อยู่ติดกับแหล่งน้ำขนาดใหญ่ มีการออกแบบผังเมืองเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม สร้างคูน้ำคันดินล้อมรอบสองชั้นเพื่อป้องกันภัยจากข้าศึกศัตรู นอกจากนี้เมืองโบราณแห่งนี้ ยังถูกสร้างให้สอดคล้องกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ ในว่าเพื่อความอุดมสมบูรณ์และความสงบร่มเย็น ในทุกๆเดือนเมื่อถึงวันขึ้น สิบสี่ ค่ำพระอาทิตย์และดวงจันทร์จะขึ้นบนขอบฟ้าในระนาบเดียวกัน หนองหารจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา หรือปรากฏการณ์ซันมูนเล็ก ปรากฏการณ์นี้คืออะไรมีความสำคัญอย่างไร ติดตามไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับผมสันสนธิบุญโญทยาน ประธานชมรมอารยธรรมสกลนคร วันนี้มาถ่ายทำในรายการลุยผ่านเลนในหัวเรื่องทะเลสาบสุริยันจันทราครับ ตรงนี้เรายืนอยู่ที่ปลายสุดของเอ่อคูเมืองโบราณในยุคเมื่อพันปีที่แล้ว แต่ทุกวันนี้ประชาชนชาวสกลนครเขาเรียกตรงนี้ว่าคูสุด ทำไมถึงเรียกว่าคูสุด ก็เนื่องจากว่าถ้าเราดูภาพถ่ายทางอากาศในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ครับ ก็จะเห็นว่าตัวเมืองสกลนครเนี่ยมีคูเมืองเนี่ยล้อมรอบเป็นสี่ด้าน แล้วคูเมืองนั้นเนี่ยเป็นคู่ครับ ไม่ไม่ใช่อันเดียว ตีคู่กันล้อมรอบ ตรงนี้ที่เรายืนเนี่ยวัดระยะทางได้ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร แล้วก็ถ้าเลี้ยวไปทางทิศตะวันตกครับ ก็จะไปอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าเมตร แล้วก็เลี้ยวไปทางทิศใต้ แล้วก็กลับมาตรงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสครับ